เอ้า เมื่อกี้คือไปใส่แง้มมาอยู่ครับ พรานแกะครับ อันนี้เฮ็ดหยังครับเนาะบัดนี้
ลับมีดกรีดยางครับ
ลับมีดกรีดยางว่าซั่น มีดที่ลับนี่เหมาะสำหรับคนโตสูงบ่ หรือยังโตต่ำก็กรีดได้
ได้ครับ
กรีดได้
ได้ ตัวสูงก็กรีดได้ ตัวต่ำก็กรีดได้ครับกันครับ
หินนี่คือเห็นมีสีหินสีขาวๆ นำครับ
อ๋อ อันนี้เป็นหินภูครับ
หินภูเนาะ
ต้องสั่งตัดมาอย่างเดียวครับ ไม่ค่อยมีขาย ต้องสั่งมาครับ เป็นหินภู เป็นหินธรรมชาติ
อันขาวๆ นี่เป็นหินตลาดแม่นบ่ครับ
ครับผม
นี่ครับ เบิ่งเด้อ ผู้ใดสนใจครับผม การลงทุนที่บ่ได้ลงทุนเนาะ ลงทุนบ่หลายเนาะ มีดกรีดยางอันหนึ่งสินะครับ หินลับมีดสองสามอันกับอันความตั้งใจนะครับ รับจ้างกรีดยางนะครับ พื้นที่ที่มีการนั่นนะครับ มันมีแต่ภาคใต้เด้อครับ ภาคอีสานเฮาก็มีครับ ผู้ใดอยากนั่น แต่นี่ของพรานแกะเพิ่นกรีดของเพิ่นเองครับ 3,000 พุ้นน่ะมั้งผู้เดียวนี่ <laughs> เออ 3,000 เลยครับ กรีดของเพิ่น เพิ่นน่ะ เพิ่นมีสำรองนี่ครับ สอง คิดเบิ่งโลดว่าเซียนอย่างเพิ่นนี่ เพิ่นยังใช้สองอันเลยครับ สำรอง เบิ่งนะครับ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง แล้วเพิ่นสิมีวิธีเทสพร้อมเด้อครับ สิมีวิธีเทสเบิ่งครับ ถ้าเบิ่งนะครับ วิธีเทสเพิ่นเป็นแบบใด เทสว่ามีดคมหรือยัง ประมาณนี้นะ นี่ถาม อันนี้เฮ็ดหยังครับนี่ครับ
นี่ลองว่าคมไม่คมครับ
ลองกับเล็บผู้เจ้านี่ครับ ลองเล็บเจ้าของนี่ครับ
อันนี้ยังไม่คมครับ มันยังไม่นึบ ไม่นึบ
โอ้ ยังไม่นึบเนาะ ยังไม่ตึกตึก
ยังไม่ตึบครับ ยังไม่จับ
โอ้ ยังไม่จับ
ไม่จับ เราก็ต้องลับลงไปอีกครับ
โอ้ คนน้ำมะพร้าวก็มีมาขายบาทนี่ แม่ จอดนี่ได้ จอดเฮือนนี่ได้เงินเป็นร้อย พอขายบ่ได้ โอ้ ยังไม่หนึบ ยังไม่หนึบ ที่บ่แต่งเดือยยาวนี่เป็นเพราะอิหยังครับผม
มันสิบาดหน้า
มันสิบาดหน้า
เข้าแกน
เข้าแกน คล่อง
แต่ว่านี่ก็ อันนี้เราใช้มานาน เราลับมามันก็ ครับ หดลงเรื่อย แต่มันยังกรีดได้ครับ
ครับ
มันจะไม่ค่อยเข้าแกนครับ เวลาเราจิกครับ จิกท้ายนะ
ครับ
นึบแล้ว
นึบแล้ว โอเคแล้ว ได้แล้วครับผม สุดยอด อันนี้โชว์ โชว์ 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 มีดที่ผ่านการกรีดมาในแต่ละมื้อนี่ครับ มันสิมีจุดสึกหรอ มีหยังหลายๆ นะครับ ต้องลับให้มันคมถู ถ้าลับอยู่ประจำ มันก็สิลับแป๊บเดียวก็คมขึ้นมาอีกแล้วครับ ที่จริงก็คมอยู่ครับ สำหรับคนขี้คร้านคือบ่าวสันนี่ก็กรีดยางคือกันครับ แต่ว่ายางบ่หลายครับ ก็ขี้คร้านก็ถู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 เอาเลยนะ บ่คือจั่งพรานแกะเพิ่นเฮ็ดงานละเอียดเด้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ครับ มาเบิ่งพรานแกะเพิ่นลับมีดได้ครับ